นายใหญ่ภาคห้าแถลงข่าวซุกซ่อนยาเสพติดในลำโพงเครื่องเสียงสองรายของกลางยาบ้าสิบล้านเม็ด ภาคห้าแถลงข่าวการจับกุมขยายผลคดียาเสพติดสถานีตำรวจภูธรห้วยไร่ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งคนรถยนต์บรรทุกหกล้อหนึ่งคันยาบ้าห้าสิบกระสอบรวมประมาณสิบล้านเม็ดซุกซ่อนในลำโพงเครื่องเสียงกรณีตรวจยึดยาเสพติดจำนวนหกแสนเม็ดบรรจุมาในกล่องพัสดุของขนส่งเอกชนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พร้อมฝ่ายปกครองทหารและสำนักงานปปส.ภาคห้าร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด่านตรวจยาเสพติดห้วยไร่ เอ็กเรย์ หมู่สี่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ จับกุม รถยนต์บรรทุกหกล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่งแปดสาม มหาสารคามขับขี่เข้าด่านตรวจยาเสพติดห้วยไร่ เอ็กเรย์ ที่ตำรวจประจำด่านตรวจได้ให้สัญญาณหยุดรถและได้เรียกเข้าอุโมงค์เอ็กเรย์โดยมีนายคำวังหรือเอ็มทราบชื่อภายหลังเป็นผู้ขับขี่จากการสอบถามในบันทึกยินยอมการเข้าเอ็กเรย์รถได้สอบถามว่าสินค้าที่บรรทุกมาคือสินค้าชนิดใดนายคำวังหรือเอ็มแจ้งว่าข้างหลังกระบะบรรทุกเป็นตู้ลำโพงเครื่องเสียงโดยได้คลุมผ้าใบปิดบังมิดชิดขับมาจากพื้นที่จังหวัดน่านไปส่งปลายทางที่จังหวัดลพบุรีผลการเอ็กเรย์พบวัตถุต้องสงสัยมีลักษณะคอ และยาเสพติดวางอยู่เป็นชั้นซ้อนกันอยู่หลังรถบรรทุกจำนวนมากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการตรวจสอบตู้ลำโพงเครื่องเสียงจำนวนห้าสิบตู้พบเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนซุกซ่อนอยู่ในตู้ลำโพงจำนวนห้าสิบกระสอบรวมยาบ้าจำนวนสิบล้านเม็ดและทำการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นของนายคำวังผลการตรวจเบื้องต้นเป็นลบ จึงได้จับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาให้นายคำวังหรือเอ็มทราบว่า ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและโดยทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จัดทำบันทึกการจับกุมแล้วควบคุมตัวผู้ถูกจับกุมพร้อมของกลางยาเสพติดทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยไร่จังหวัดแพร่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน